สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบ ทุกคนครับมาครับกินข้าวเที่ยงอยู่ตรงหน้าครับ ตรงหน้าจันจันคุณปู เลี้ยงอยู่ข้างกงใหม่ นะครับกินข้าว นี่ กับแหนงกับปิ่งปลาคอครับ ตำหุ้งครับพี่น้อง ตำหุ้งแต่เชี่ย เข้ากันปลาหันครับกับสมผักตรงหน้า เมือดครับอยู่ตรงหน้ามันก็เมือดบ่ มามามาไปหน่อยมา พักเขาผม ตำบักหุ่งก็ ใส่ถุงเอาได้ บ่มีจาน เอามาคนหลักเบิด
กินอยู่ตรงนั้นจังซี่
ตำบักหุ่ง ปิ่งมาเน้นไงครับปิ่งมาเน้นไง
มันแห่ใส่
งุ่มมาว่าน ไปสูบปลา อ๋ออย่างนั้นมัน เว้ยโทษว่ะ
มาผู้เดียวว่ะ แม่น ไปโทษเขาเลย
นี่ผม
ไปพามาได้เจ็ดเดียว
แล้วฝ่ายเขาก็ครับ ใครไปหนองบางจุเขาสวยอยู่ กับมือแม่โก้อ้วนครับ จะกี่ตัวน้อยๆครับเดี๋ยวนี้อ้วนแล้วไว้ปิดเทอม ก็เลยเพิ่มพลังวะนะเพิ่นว่า ตำหุงกับสมบังกันพี่น้อง เอากันมาครับดูข้างหน้าครับ เป็นน้ำของหน้าเราไม่ได้เย็ดหน้าปังเลย เราก็แล้ว เหลืออีกให้นึง น้ำครับน้ำ จับๆน้องกันพี่น้องขอเชียง ทั้งแหนมทั้งปลานิ่น
กลางขาย่อถิ่มเนาะผมก็เลยให้ขวด
สั่งอะไรครับสั่งอะไร
ใส่อาหารหมด
เลี้ยงมดแดงนะพี่น้องต้นไม้ ต้นหนึ่งบ่โค่นถิ่มครับกลางทุ่งนา อนุรักษ์ครับอนุรักษ์ต้นทม มักปลูกต้นไม้ครับซื้อต้นไม้มาปลูกอยู่พี่น้อง ต้นยางนา ต้นมะยุงปลูกหลายๆ ให้เห็ดเผิงเกิด
ตัวน่ะ
แซ่บๆๆๆกับแหนม ตำหุ่งไหม ข้าวเที่ยงไหมพี่น้อง สามคนกินข้าวเบิดเป็นกว้างครับ คักก็มาล่ำหมู่
มันหมดเกียร ไม่งั้นหมดเกียรนะ
เขียนหน้าปังกันให้กินก้อนน้ำแกงมาครับพี่น้อง ก่อนมิถุนายน จับจามกันครับ หามากินข้าวเที่ยงกันเฮา บรรยากาศตรงหน้า เจอพี่น้องมาเยี่ยมมายามกันพุ่นแล้วตรงหน้าพุ่นแล้ว ไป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 กินข้าวอยู่ท้องพุ่นแล้วผมวางอยู่แล้ว
นะ
หาปลาควายใหญ่ต้ม อันนี้ เสียแล้ว ตัวนี้เสียข้าว
ไปเลยเนี่ย มันเอาเลย
มาพี่น้องมา แซ่บเหมือนกันครับ ปิ้งปลาบ้านๆเนาะ น้องเขาไปสูบเมื่อวาน ก็เลยไปสูบเขาหรอกได้กิน เป็นตะพูกิน ไว้กินตำแซ่บมีแต่ตำขี้เคี้ย ขี้เคี้ยเต็มอยู่ครับพี่น้อง
มาเนี่ยเอา
ครับแซ่บแซ่บแซ่บ กินน้ำเบียร์พี่น้อง สุดท้ายใจคลิปน้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนำเด้อครับเกษตรสายฟ้า ผู้หน้าตาโลโล นี่ละ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรงมีเงินคล่องคือผู้ทุกคน วันนี้เปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ